ดินแดนถิ่นนี้ มีความเจริญรุ่งเรือง มาแต่ครั้งโบราณกาลหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ยืนยันถึงความเชี่ยวชาญด้านการหลอมโลหะ ของชนปูนตอนกลาง มีการค้นพบรูปหล่อโลหันปีณปราสาทสระกำแพงใหญ่ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ กับลัทธิ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด เมื่ออาณาจักรฟูนันได้ก่อกำเนิดอาณาจักรใหม่ คืออาณาจักรเจนละ ถือเป็นอาณาจักรโบราณร่วมยุคสมัยเดียวกันกับอาณาจักรทวารวดี ต้นของอารยธรรมแห่งศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ ต่อเทพเจ้าแห่งจักรวาล เรียกว่า กามรเตงชคตะ สายสัมพันธ์กับบูรพกษัตริย์แห่งกัมพุชพงศ์สองพระองค์ คือ พระเจ้าชัยวรมันที่สองมเหนทรบรรพต และพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ผู้สถาปนากมรเตงชคตะ ณปราสาทเขาพระวิหาร และกมรเตงชคตะศรีพฤทเธศวร ที่มีชนพื้นเมืองเขมรส่วนหรือกูย สร้างบ้านแปลงเมือง และบรรพชนชาวจีน ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร สร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคง มาปัจจุบัน องค์ศรีสะเกษ ร่วมกับ จังหวัดศรีสะเกษ และมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ขอผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมเรียนรู้อารยธรรมอันยิ่งใหญ่บรรพชน คนศรีสะเกษ ผ่านการร้อยเรียงสร้างสรรค์แบบละครสื่อผสม แสงสีเสียง เรื่อง อารยธรรมแห่งศรัทธา มนตราศรีพฤทเธศวร ตอน กำเนิดเทวราชา สถาปนาศรีพฤทเธศวร ราวพุทธศักราชหนึ่งเหนทรวรมัน ขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้ขยายอาณาเขตอำนาจการปกครอง มาในพื้นที่ลุ่มน้ำมูลตอนกลางและลุ่มน้ำสี ศิลาลาด และอำเภอราศีสไลย จนถึงพื้นที่บ่อพันขัน หน้าที่ผลิตเกลือเหล็กและศิลาแลง พระองค์ยังได้ทำสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับสายน้ำและแผ่นดิน โดยมี อายะหลุง และยะจัวผือ บรรพชนนักรบบนหลังช้างแร่โบราณ และจิตวิญญาณแห่งรวงข้าว
ดินแดนถิ่นนี้เดี๋ยว
ยานแห่งรวงข้าวและสายแร่เบญจธรณีด้วยกันเถิด พวกเรามาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินเรา